สาธิตวิธีกรอกน้ำ นะคะ ให้น้ำมันจะถึงขีด ดำๆ โอเคค่ะ แล้วก็ เขย่าให้ให้ผงที่ผงเจล ละลายหมด เดี๋ยวเราทิ้งไว้สักพักหนึ่ง สังเกตนะคะ เจลมันจะเริ่มเริ่มจับตัวเป็นเป็นเนื้อเจลแล้ว ตอนนี้เริ่มแข็งแล้วค่ะ เป็นเจลลี่แล้ว แนะนำให้วางไว้บนถาดหรืออะไรเรียบๆนะคะ ตอนนี้มันเป็นเจลแล้วนี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอามันไปฟรีซ